อุ้ย อุ้ย
เอ้า
อ้าย
อิหยังล่ะสาวเพชร
เหี่ยวแล้วเหรอบ่
กำลังแล้ว
อุ้ยปวดเหี่ยวอะปวดเหี่ยวเนาะ อ้ายมาเป็นพี่น้อง แล้วมันบอก
แล้ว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  จังไดล่ะเฮ้ยคือได้สอนมาฮอดพี่มื้อนี้
โอ้ยก็คือทอดบุ้ย
โบ้ยคือฮอดว่ะ
บ่คือทอดไอ้บุญจันทร์
ว่า โอ้ย คือฮอดอะเป็นจังไดเราไปไสล่ะ
แล้วว่าเราไปอันตกปลากำลังสิมาหาแล้วว่าสิไปหาเพิ่นนั่นล่ะก็เลยดวงมาผีก่อน
บ่ โอ้โอ้โอ้ เป็นจังไดล่ะไปฮอดไสล่ะ
บ่ฮอดไสจักเทื่อ
โอ้ย
จักอีหยังหายกว่าอัน ครูบาอรรถ
นั่นติล่ะ
หายกว่าครูบาอรรถบ่ฮอดไสจักเทื่อ
ไอ้บุญจันทร์ก็ได้
ถ้าทำท่าต่อยจังซี่เพิ่นก็อุ้ยคักขนาด
เออ
หึ
เล่าก่อนได้ติล่ะ
เอาก่อนบ่
เอออุ้ยจัดเลย
จัดเลยบ่ ว่าสิถ่ายเพิ่นจัดเพิ่นก็บ่จัดเฮาจักเทื่อเฮ้ย
เอ้ยนะจัดก่อนติล่ะเฮ้ย
บ่ทนสิอ่อยจั่งใดก็โอ๊ยหายกว่าครูบาก็ยังว่า
โอ้ย เออ
ใครกว่าใครจะบ่ไปโกนหัว
โอ้ย เออเนาะ
โพดโพ
โอ้ยคุยสาวจังไดจัง มือใหม่จังบ่ถึงอุ้ยไอ้บุญจันทร์นี่
นึกว่าย้าน
ต้องสอนมวยแนวนี่
ได้จัดเองอยู่
เออเฮาก็ว่าซั่นล่ะเฮ้ยมันโดดเกินไปแล้วเด้เฮ้ย
เนาะ
เออ
คบกันมาบักโดนหนึ่ง
เออ บ่แม่นมีกิ๊กมีกักทางอื่นอยู่บ่เฮ้ย
ห่วย ถ้าจั่งซั้นบ่ได้เดะปล่อยไว้โดนบ่ได้เดะเนาะ
ฮะ เออ
ปล่อยไว้โดนแล้วโอ๊ย
จัดการก่อนเลยเฮาว่า เฮ้ยตะเบิ่งตะเบิ่งแล้วมานี่
เฮ้ยสิได้วางแผนเด้เนาะเอ้
เออ เออวางแผนวางแผนเราต้องวางแผนก่อน
ย บ่ได้ดอกเนาะปล่อยให้สิมาท่าแบบ
บ่ได้เดะ แล้วสิมีกิ๊กมีกักหรือเปล่านี่มันโดนเกินไปแล้วเดะเฮาว่า
ก็มานั่งอยู่นี่โดนเติบแล้วเนาะ
เออ
เลาคือสิมาแต่ตกปลาล่ะคือเดี๋ยวเราสิออกไปหาเลาก่อนเด้อเฮ้ย
เออๆไปติล่ะเฮ้ยจั่งแวะมาใหม่เด้อ
เออ
ไปๆ
โอ๊ยต้องจัดการเองเลยเนาะเราเนาะโอ๊ย
เอ้ย ตามที่เราคุยกันเลยเฮ้ย
โอเคโอเค
เออๆ
อุ๊ย อุ๊ย
เอ้า
อ้าย
อิหยังล่ะสาวเพชร
เหี่ยวแล้วเหรอบ่
กำลังแล้ว
อุ้ยปวดเหี่ยวอะปวดเหี่ยวเนาะ อ้ายมาเป็นพี่น้อง แล้วมันบอก
แล้ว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 
โอ๊ย ถ้าบ่มาเอาจั่งซี้ก็เลยสิบ่ได้ผู้บ่าวนี่ก็ได้
โอ
โพด้โพเป็นจั่งใดอ้าย
ย ดีดีดี
ดีแม่นบ่
ดีอยู่
อุ้ยไปแล้วเห็นบ่ตอนยามใดก็แล่นหนีตอนยามใดก็แล่นหนี
จักแล้วเนาะว่าแต่สิดึงมาหยังไปดึงยามนี้พอดึงอยู่
อุ้ย
บ่ลืมดึงอ้ายอีกเด้อ
สิท่าแต่ให้ลองดึงนั่นบ่อ้ายก็ดึงเองก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้แหม
โอ้ย บ่ฮู้แหล้วเนาะ
สำเร็จสำเร็จเสี่ยวสำเร็จมื้อนี้เราสำเร็จ